รู้ไหม ภัยในโลกออนไลน์ น่ากลัวกว่าที่คิด แม้ว่าระบบออนไลน์จะเป็นประโยชน์มหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบัน ซึ่งกำลังเกิดสถานการณ์โรคระบาด การเรียนออนไลน์จึงมีความจำเป็น แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดช่องให้บรรดาผู้ไม่หวังดี รวมถึงการโพสต์ แชร์ เนื้อหาต่างๆที่ไม่เหมาะสม ก่อให้เกิดความรุนแรง ความเจ็บปวด ความแตกแยก และสุดท้ายนำมาซึ่งการสูญเสีย แล้วเด็กๆอย่างเราจะรับมือกับภัยต่างๆนี้ได้อย่างไร กรมกิจการเด็กและเยาวชน สำนักงาน กสทช และ True เชิญชวนน้องๆ เยาวชนอายุ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ปี เรียนรู้วิธีการป้องกันภัยจากโลกออนไลน์ กับกิจกรรม รู้ทันโลกออนไลน์ ในรูปของแบบทดสอบ ผ่านแพลตฟอร์ม true VLEARN โดยน้องๆ จะได้รับความรู้และการป้องกันภัยที่มาในหลากหลายรูปแบบ และเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นภัยร้ายจากการถูกหลอกลวง หรือการทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ รวมทั้งวิธีการให้ข้อมูลที่ถูกต้องบนโลกออนไลน์ น้องๆที่ผ่านการเรียนรู้ครบทุกขั้นตอน จะได้เกียรติบัตรจากโครงการรู้ทันโลกออนไลน์ และสำหรับคนที่ได้คะแนนเต็ม รับสิทธิ์ลุ้นแพ็กเกจ True Move H เน็ตความเร็ว สี่ กิกะไบต์ ไม่อั้น ใช้งานได้ เก้าสิบ วัน จำนวน หนึ่งร้อย รางวัล สามารถเข้าร่วมลงทะเบียนโดยสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม เราคือผู้ชนะ และจะไม่ตกเป็นเหยื่อในโลกออนไลน์อีกต่อไป ร่วมดำเนินโครงการโดย